ถ้าไม่สังเกตดีๆก็ไม่รู้เลยนะครับว่านี่คือกล้องวงจรปิด รูปทรงจะเหมือนหลอดไฟมาก แล้วของในหนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้าง unbox กันเลย แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วของอีกหนึ่งกล่องก็จะมีกล้องวงจรปิดแบบหลอดไฟ ขากล้องวงจรปิด hook น็อตสกรู เข็มรีเซ็ตเครื่อง คู่มือวิธีการใช้งาน มาดูรอบๆตัวกล้องวงจรปิดกันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลนส์กล้องวงจรปิด ช่องใส่ memory card ช่องแทงเข็มรีเซ็ตเครื่อง ลำโพง ขั้วไฟกล้องวงจรปิด เดี๋ยวผมจะลองต่อไปที่โคมไฟอันนี้ก่อนนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยแล้วหมุนเข้าเกลียวไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองตั้งค่ากัน ต่อมาก็เปิดสวิตช์โคมไฟนะครับ หรือว่าจ่ายไฟไปที่กล้องนั่นเอง แล้วรอสักครู่
Welcome to use.
ตัวกล้องจะเริ่มหมุนซ้ายหมุนขวา
Use mobile phone for Wi-Fi configuration.
พอกล้องหยุดหมุนแล้วนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เข็มแทงทำการรีเซ็ตเครื่องก่อนนะครับ เอาเข็มแทงไปที่รูรีเซ็ต กดค้างไว้สักครู่
Reset is successful.
รีเซ็ตเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอกล้องหมุนสักครู่นะครับ
Welcome to use.
ตอนนี้กล้องเริ่มหมุนแล้ว
Phone for Wi-Fi configuration.
พอกล้องหยุดหมุนแล้ว ให้นำโทรศัพท์มือถือของเราไปสแกน QR code ที่อยู่บนคู่มือ เพื่อทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน ติดตั้งแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า V360 Pro ติดตั้งเสร็จแล้วแตะเปิดขึ้นมาทำการลงทะเบียนเข้าใช้งานให้เรียบร้อย หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไปอยู่ในหน้านี้ แตะไปที่รูปบวก ถ้าแอปค้นหาอุปกรณ์ไม่เจอ ให้ไปแตะที่คำว่าเพิ่ม Hotspot แตะไปที่คำว่าฉันได้ยืนยันข้างต้น แตะต่อไป กรอกรหัสผ่าน Wi-Fi บ้านของเราลงไป แล้วแตะไปที่คำว่าต่อไป เมื่อเข้ามาอยู่ในหน้านี้ให้แตะไปที่คำว่าสลับ Wi-Fi แตะไปที่ Wi-Fi เลือกเชื่อมต่อเครือข่ายที่มีชื่อว่า HAP ซึ่งเป็นชื่อของกล้องวงจรปิด แล้วกลับไปที่แอป V360 Pro แตะยืนยันการเชื่อมต่อ จะใช้เวลาในการเชื่อมต่อประมาณ 1-2 นาทีนะครับ ให้รอสักครู่
Bind successfully.
เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะเสร็จ แตะคำว่าแน่นอน ตอนนี้เราก็เพิ่มกล้องวงจรปิดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานกัน ถ้าต้องการดูกล้องวงจรปิดนะ เราก็แตะไปตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็นภาพสดๆเลยนะครับ สามารถแพนกล้องไปทางซ้ายได้นะครับ ไปทางซ้ายนะครับ หมุนมาทางขวา หมุนได้แบบ 360 องศาเลยนะครับ เอาหน้ากล้องปรับลงได้ มองเห็นพื้นแบบนี้เลยนะครับ แพนกล้องขึ้นก็ได้ และกล้องวงจรปิดรุ่นนี้สามารถพูดคุยสื่อสารตอบโต้ได้ด้วยนะครับ แตะที่รูปไมโครโฟนตรงนี้ค้างเอาไว้เพื่อพูดคุยสื่อสารได้นะครับ แล้วก็พูดได้เลย เดี๋ยวผมจะลองพูดให้ดูนะ
โลโล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เสียงจะหอนเนี่ยนะเพราะว่าอยู่ใกล้นะครับ แล้วก็ที่รูปลำโพงตรงนี้นะ ที่เขียนคำว่าเฝ้าระวัง ตรงนี้เนี่ยเราสามารถแตะเปิดลำโพง เพื่อฟังเสียงจากกล้องวงจรปิดได้อีกด้วยนะครับ เสียงจะเป็นแบบเรียลไทม์เลย กล้องวงจรปิดรุ่นนี้ก็ใช้งานง่ายแบบนี้เลยนะครับ สามารถไปติดไว้ตามโคมไฟ หรือว่าขั้วหลอดไฟ ถ้าไม่สังเกตดีๆก็ไม่รู้เลยนะครับว่าอันนี้คือกล้องวงจรปิด รูปทรงจะเหมือนหลอดไฟมาก เอาไปติดไว้บริเวณหน้าบ้าน หลังบ้านลาน